วันนี้นะผมจะพาไปกินเป็ดปักกิ่งที่ฮองมินนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะพามาชมบ้านที่โครงการ The City และ Centro ราชพฤกษ์สวนผักนะครับ เส้นเนี่ยราชพฤกษ์เนี่ยจะมี The City และ Centro เนี่ยประมาณ แปด โครงการ เดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อนว่ามีอะไร ก่อนที่เราจะพาไปกินเป็ดปักกิ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่โครงการ The City ราชพฤกษ์สวนผักนะคะ
ฮะ
วันนี้ขอพาคุณพีทนะคะชม
ครับ
บ้านตัวอย่างค่ะของโครง้การค่ะ
ได
เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ค่ะพื้นที่ใช้สอย
ค่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร จะเป็นแบบ ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำนะคะ มี สอง ห้องนั่งเล่น หนึ่งโซนพักผ่อนที่ชั้นบน มีห้องพระด้วยนะคะแล้วก็มีห้องแม่บ้านแยกให้ต่างหากด้วยสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่
อืม นะฮะ
ซ้ายมือค่ะก็คือจะมีห้องนอนล่างนะคะมีห้องน้ำในตัว
อ๋อ
แบบบ้านที่นี่จะเป็น double volume ด้วยนะคะ ห้องนั่งเล่นนะคะ จะให้ความรู้สึกว่าโปร่งโล่งนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นในส่วนที่สองนะคะ
ครับผม
บางทีเรามีแขกสมาชิกในบ้านก็คือสามารถดูหนัง
ฮะ
home theater อยู่ทางส่วนห้องนั่งเล่นที่สองนี้ได้
อ๋อฮะนี่เป็นห้องครัว
ขวามือนะคะก็คือจะเป็นส่วนโต๊ะรับประทานอาหารรองรับถึงแปดที่นั่งเลยมีเคาน์เตอร์ครัวมีหน้าบาร์มี
อืม
sink มี hood พัดลมต่างๆให้ครบเลยค่ะ
อ๋อดีฮะ
นี่จะเป็นห้องพักผ่อนที่ชั้นสองค่ะจะทำเป็นมุมทำงานก็ได้หรือห้องพักผ่อนก็ได้
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ จริงๆนี้จะเป็นห้องนอนที่สี่ค่ะ นี่จะเป็นห้องนอนมีห้องน้ำในตัว แต่ตรงนี้เราปรับเปลี่ยนฟังก์ชันให้ดูค่ะ เป็นห้อง home theater ได้
ว่าดี นะ อ๋อ
ห้องนอนที่นี่ก็คือจะใหญ่ทุกห้องนะคะ สามารถวางเตียง
เออ
queen size ได้ทุกห้องเลย นี่จะเป็นบ้าน type ใหญ่สุดนะคะ
อ๋อนี่คือใหญ่สุดแล้วใช่ไหม
ซ้ายมือค่ะ ห้องน้ำที่นี่นะคะ จะแยก his and her ด้วยค่ะ
อ๋อ his and her
มีอ่างอาบน้ำมี shower ด้วยนะคะ
เออดีครับ
ห้องน้ำกว้างมากค่ะ ที่นี่เราจะมี clubhouse นะคะ เป็น clubhouse ขนาดใหญ่เลยนะคะด้านหน้าโครงการค่ะ
ครับ
ก็คือจะมีสระว่ายน้ำเป็นระบบเกลือนะคะ มีทั้งสระเด็กและสระผู้ใหญ่แยกกันเลยนะคะ
อ๋อ ดีครับ
แล้วก็มีอ่างจากุชี่แยกอีก private อีกต่างหากด้วย แล้วก็ขึ้นชั้นสองเนี่ยจะเป็นห้องฟิตเนสนะคะขนาดใหญ่นะคะ take view สามร้อยหกสิบ
อืม อืม มีฟิตเนสขนาด ใหญ่ด้วย
องศาด้วยเวลาออกกำลังกาย
เดี๋ยวไปดูที่ Centro กันดีกว่านะครับ Centro มีอะไรบ้างพี่แนะนำนิดนึง
ส่วนแบบบ้านแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเน้นหน้ากว้างบ้านจะดูโล่งดูโปร่งครับคุณพีท
ครับผม อันนี้แม่งกว้างมากนะกว้างครับผมอันนี้เป็นห้องน้ำกลางสำหรับคนที่ใช้
ต้อง เป็นห้องน้ำสำหรับรับแขก
รับแขกธรรมดาฮะอันนี้มีห้องน้ำในตัวด้วยนะฮะอีกหนึ่งห้องนอนเออเขาทำดีนะบีมนะอ๋ออันนี้เป็นโซนห้องรับแขก
ส่วนห้องรับแขกส่วนห้อง
หรือเราจะทำเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้แต่นี่เขาทำเป็นห้องทำงานเนาะเป็นห้องนอนเด็กใช่ไหมพี่อันนี้แบบแต่งมาเพื่อคนมีครอบครัวมีลูกน่ารักน่ารักนะ
ครับใช่ กุ๊กครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ห้องแห่งความลับ เห็นไหมนี่คือห้องแห่งความลับแห่งแฮร์รี่พอตเตอร์เรานี่เป็นอีกหนึ่งห้องตื่นเช้ามาปุ๊บลงมา
Facility ผมมีพื้นที่สีเขียวที่ค่อนข้างกว้างมากกว่าหนึ่งไร่ มี bike lane ที่กว้างมากๆ ยาว เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร
เลนสำหรับ
ปั่นจักรยานจ็อกกิ้งได้นะครับจ็อกกิ้งได้เหมือนกัน
ปั่นจักรยาน เฮ้ยตอบโจทย์นะฮะแต่ว่าตอนนี้หิวอ่ะพี่ไปกินเป็ดปักกิ่งด้วยกันไหม คือตอนนี้เอาตรงเลยครับ
ไปได้เลย
เอาไปได้ด้วยเหรอ แต่สัญญาอย่างหนึ่งได้ไหมพี่คือพี่ต้องเลี้ยงผม
ได้เลยครับ
พูดเองนะฮะได้เลยครับเหมือนเหมือนหัวเราะแห้งๆอ่ะ <laughs> ได้เลยครับ ป่าเดี๋ยววันนี้เราอยู่ที่ร้านฮองมินนะฮะสาขาพาซิโอกาญจนาภิเษกนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าป่ะ ตรงหน้าผมนะครับที่ผมบอกว่าผมจะกินเป็ดปักกิ่งสิบตัวตรงเนี้ยที่เขาแล่เสร็จแล้วจะมีอยู่หกตัวระหว่างที่ผมกินเนี่ยอีกสักพักเนี่ยผมจะให้พี่เชฟ เขามาแล่ให้จะได้กรอบอยู่ตลอดเวลานะครับและเนื้อเป็ดปักกิ่งของร้านฮองมินนะสามารถเอาไปทำอาหารได้สามอย่างนะผัดพริกไทยดำผัดเกี๊ยมฉ่ายแล้วก็หม่าล่าครับผมมาการกินดีมันก็ต้องต้องแบบนี้นะฮะ <laughs> แม่งกรอบว่ะ อือถ้ายินเสียงเคี้ยวกรอบๆไม่ต้องตกใจนะครับผม น้ำราดเป็ดปักกิ่งเขาอะเขาใส่หวานมาแล้วเคี่ยวผมว่าอร่อยมากเลย เขาบอกว่าจานหนึ่งมีประมาณสิบห้าชิ้นใช่ไหมถ้าสิบจานร้อยห้าสิบเยอะ นี่ก็ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่กินเป็ดปักกิ่งสิบตัว ตอนนี้ที่จริงอ่ะเขาต้องมาเสิร์ฟทีละจานแต่ถ้าทิ้งไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวแป้งจะแข็งใช่ป่ะให้เขายกแป้งไปนึ่งแล้วยกมาให้เราทีละอันเอางี้ดีกว่าอ่าเอางี้เลยฮะมา อืมแล่ตามอัธยาศัยครับไม่ต้องไม่ต้องรีบครับ อันนี้ขายชุดหนึ่งเท่าไหร่ครับเชฟ
อ่าห้าเก้าเก้าครับผม
ห้าเก้าเหรอครับเป็นเป็ดไซส์ไหนครับเชฟ
ไซส์จัมโบ้ครับ
ไซส์จัมโบ้กูไม่กล้าแซวอะไรเขาอะ เพราะเพราะเขาแล่มาด้านนี้ ถ้าเขาแล่ออกเงี้ยเออเออเออโอเคพอเข้าใจอะแบบหนังเหนียวเข้าเนี่ยทำไงอะ ตอนนี้สิ่งที่คิดถึงที่สุดคือคิดถึงแม่ที่สุดเลยครับเพราะแม่เป็นคนชอบกินอาหารจีนมากบอกตรงๆ ผมรู้ว่าทำไมเขาถึงต้องกินผักเข้าไปคู่ ทำให้อร่อยขึ้น อันนี้แล่ตัวที่แปดใช่ป่ะ แต่ผมกินตัวที่สี่นะ หมดแล้วเอาที่สี่ครับผม
อันนี้ตัวที่เก้าแล้วครับ
อันตัวที่เก้าครับครับแต่ผมตัวที่ห้าครับ ทำไมเชฟเก่งกว่าผมอีกครับ หมดแล้วครับเราที่หกครับผม ตัวที่ เจ็ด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 เป็นการแล่เป็ดได้คล่องขึ้น แล่เป็ดเยอะที่สุดในชีวิต เจ็ดหมดครับแปดต่อ คนเราถ้ากินหนังเปล่าๆมันจะเป็นยังไงวะถ้าไม่มีแป้ง เชฟเคยเห็นคนคนหนึ่งกินเป็ดเยอะสุดกี่กี่จาน สองตัว คนเดียว อุ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอครับ ผมขอขอบคุณมากนะครับ ที่เชฟเป็นเกียรติให้แล่เป็ดสิบตัวให้ผมทาน ขอบคุณมากครับ นิ้วล็อกไหมครับ เอาแปดไป กินไหมเอาไปได้หลังกล้องได้
โอ้ว่ายังเซ็ตเลย
มาสุดท้ายครับ สุดท้ายของเป็ดเดี๋ยวมีปู ระหว่างนี้เก้าตัว ยกให้ทีมงานหนึ่งตัวรอปูก่อนครับ
มาแล้วครับ
ครับผม
เมนูพิเศษครับผม
เมนูพิเศษนี่ใช่ไหมครับสองอย่างนี้ที่เชฟบอกว่าเป็นปูทะเลผัดผงกะหรี่ไข่เค็มเอออีกเมนูคือ
อ่าอบวุ้นเส้น
ปูทะเลอบวุ้นเส้น
เสฉวน
เสฉวนหมาล่าฮองมินเนี่ยเขามีเทศกาลอยู่ครับเทศกาลคนกินปูนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับเมนูเนี่ยเขาจะมีอยู่สี่อันคือมีปูทะเลอบวุ้นเส้นเสฉวนหมาล่านะครับผมแล้วก็มีปูทะเลผงกะหรี่ไข่เค็มปูทะเลผัดเบซิลนะครับแล้วก็ปูไข่นึ่งนมสดหรือปูไข่นึ่งซีฟู้ดอันเนี้ยจะเป็นของเทศกาลของคนกินปูที่ร้านฮองมินนะฮะหนึ่งตัวสี่ขีดอะราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมแล้วก็ไซส์ห้าขีดอะหกร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมแล้วก็มีหกขีดหนึ่งตัวอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจะเอาเป็นแบบนี้ก็ได้เป็นแบบไซส์สี่ขีดเนี่ยสามตัวได้เลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนกันถ้าใคร เห็นผมกินเยอะๆแบบนี้นะครับก็อย่าไปทำตามเพราะว่ามันอันตรายนะฮะการกินเยอะเกินไปนี่มันก็ไม่ไม่ดีนะครับผมก็ฝากด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณมากๆฮะกับร้านฮองมินนะครับผมอ่าร้านฮองมินมีทั้งหมดสิบสาขานะครับก็ลองไปได้เลยนะฮะ ฝากด้วยเทศกาลคนอุ้ยอร่อยอ่ะเทศกาลคนกินปูครับกดไลค์กด subscribe ให้พีนี่แหละทางแล้ว YouTube Facebook ไป follow ไอ จี ของผมที่ พี underscore eat underscore แหลก ด้วยนะครับผม